สวัสดีครับ ผม ป้อหลวงจากบ้านป่าไผ่หมู่ 14 นะครับ จากอำเภอสันทรายนะครับ ก็เป็นคนที่ได้คร่ำหวอดแล้วก็ช่วงนี้สถานการณ์มันแย่เนาะ ในเรื่องของโควิดต่างๆ บ่มีหยังเยียะนะครับ ไปเจอของดีมานะครับ ดู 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 ดูซะก่อนนะครับ แน่ โอ้โห เหมือนผมเป๊ะๆนะครับ นี่มันเป็นเกมของผมชัดๆนะครับ เป็นเกม จากสถาบันพระปกเกล้าแล้วก็ฟินดิชนอร์แมนนะครับ จากเยอรมันของดีจากเยอรมันนะครับ ซึ่งดูได้เลยว่าแค่กล่องก็น่าสัมผัสแล้วนะครับ เยอะแยะมากมาย ในนี้ต้องอัดแน่นไปด้วยไม่ว่าจะเป็นไอเทมต่างๆ แน่นอนนะครับ เกมของเราชื่อว่า Local Election นะครับ เลือกตั้งท้องถิ่นนะครับ เลือกตั้งท้องถิ่น วันนี้เอามาเปิดผ่อก่อนนะครับ อันบ็อกแรกเลยครับ เปิดมาดูก่อน โอ้โห หัวเล่นยุบยับยุบยับเลยนะครับ โอ้โห เยอะแยะมากมาย มาดูตัวอย่างกันก่อนนะครับ เดี๋ยวผ่อดู ตังในก็สวยงามนะครับ มีอย่างนี้ท้องถิ่นใหญ่นะครับ มีความฝันเนาะ มีท้องถิ่นเล็กด้วยนะครับ ตรงนี้ นะครับ แล้วก็มีการ์ดต่างๆ เยอะแยะมากมายเลย อันนี้น่าจะเป็น โอ้ บัตรใหญ่ท้องถิ่น <laughs> โอ้ บอร์ดท้องถิ่นใหญ่ อะไร บัตรท้องถิ่นน้อย บัตรผู้สมัคร บัตรท้องมันมีสองพรรคแข่งกันนะครับ ม่วนขนาดแล้วงานนี้นะ โอ้โห ต่อไปนะครับ เดี๋ยวผ่อก่อนเนาะ เป็นบอร์ดผู้เล่นนะครับ โอ้โห เล่นได้ห้าคนนะครับ หนึ่งคน สองคน สามคน สี่คน ห้าคน ม่วนแล้ว เดี๋ยวว่าต้องซอกคนเล่นก่อนเนาะ ตอนนี้มีคนเดียวนะครับ
A few moments later.
อันนี้นะครับจะเป็นการ์ดความฝันนะครับ จะไว้ในการที่ว่าเราจะมีโบนัสหรือว่าความสำเร็จที่อยู่ในเนี้ย เป็นการยืนยันว่าคนในท้องถิ่นเนี่ยเปิ้นอยากให้ได้อะหยังอยู่ในการ์ดนี้ เดี๋ยวผู้เล่นเปิ้นจะเป็นคนเลือกเอานะครับ แล้ว ได้คนละสองใบเนาะ ถ้าจ๋ำบ่ผิดนะครับ อ่านเรียบร้อย คู่มือนี่อ่านเรียบร้อยนะครับ แต่ว่ารอคนมาเล่นตวยบ่ได้นะครับ นี่นะครับ เป็นการ์ดโครงการนะครับ อันนี้อ้างอิงมาจากตั๋วโครงการแต๊ๆเลยนะครับ ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นของเฮานะครับ ตรงนี้เนาะ ก็จะเป็นทั้งหมดก็จะมีอยู่ทั้งหมด 72 โครงการ อันนี้อ้างอิงมาของแต๊ๆเลย แล้วก็เฮามาเล่นเนี่ย เฮาจะทำหื้อฮู้ว่าเฮามีความฮู้ในการที่เฮาจะใจ๊ในการ์ดเนี้ยในการเล่นนะครับ เข้าใจท้องถิ่นได้มากขึ้น ตรงนี้เนาะ ส่วนต่อมานะครับ ส่วนต่อมานี่ เปิ้นฮ้องว่าเทนโค เฮ้ย ถูกแล้ว เพื่อนฮ้องว่าโทเค็นนะครับโทเค็นก็คือเหรียญเนาะมันจะมี item ต่างๆ ที่มันจะเป็นในเรื่องของ ตัวของหมู่บ้านพ่องคนพ่องนะครับ คนก็จะมีสีแตกต่างกันไปตามตัวของผู้เล่นนะครับ แล้วก็จะมีเรื่องสตางค์นะครับ เรื่องสตางค์เรื่องที่อยู่อาศัยเนาะเรื่องของคะแนนที่จะเพิ่มขึ้น2 point นะครับคูณ 2 เลยนะครับจะอยู่ในนี้เนาะแล้วมีเรื่องอันนี้น่าจะเป็นการศึกษานะครับ การศึกษา อันดับแรกนะครับ อันดับแรกนี่หันเลยว่าจะต้องเป็นเรื่องของหัวใจ สัญลักษณ์นี่ก็จะเป็นเรื่องของภาพลักษณ์นะครับ ชุมชนต่างๆนะครับ มันก็จะต้องมีภาพลักษณ์ที่บอกว่าจะเป็นการท่องเที่ยวเนาะเรื่องความเป็นอยู่ต่างๆ ของประชาชนที่อยู่ใน ภาครัฐแล้วก็ภาคเอกชน แล้วก็ตัวของชุมชนนะครับไม่ว่าจะเป็นตังนอกตังในเมืองนะครับได้หมดนะครับ อันนี้ก็จะเป็นหัวใจเนาะใช้สำหรับเป็นการค่าวัดความสำเร็จอีกด้านหนึ่งนะครับของการทรัพยากรนะครับ อันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของสตางค์เนาะเป็นตัว S แบบนี้เนี่ยก็สตางค์อยู่แล้วนะครับ ก็จะเป็นเรื่องของเศรษฐกิจเนาะอันนี้ก็จะเป็นตัววัดของผู้เล่นเหมือนกันนะครับ ก็จะเป็นในเรื่องของทรัพยากรของแต่ละคนผู้เล่นเนี่ย5คนเนี่ยก็จะมีสตังค์นักน้อยก็อยู่ในนี้นะครับ สตังค์หนึ่งเป็นแทนเป็นค่าเป็นเหรียญนี่เนาะนะครับ ต่อมาจะเป็นด้านการศึกษานะครับ ก็ว่าโรงเรียนที่อยู่ในชุมชนแล้วก็เขตตั้งนอกเมืองในเมืองเนี่ยนักน้อยแค่ไหนก็มีอยู่ในนี้นะครับ ก็อยู่ใน การ์ดของการศึกษานะครับ ถัดมานะครับจะเป็นเรื่องของสาธารณูปโภคที่อยู่อาศัยต่างๆเนาะน้ำประปาไฟฟ้านะครับ ทุกอย่างสารพันอันอย่างอยู่ในนี้หมดนะครับ ต่อมานะครับเป็นการ์ดผู้สมัครนะครับ ผมจะมาเล่นเกมนี้ได้อย่างไรนะครับ ดู ผู้สมัครในเกมมันผมชัดๆนะครับ
นี่มันทางของพี่ชัดๆ
ตาหน้าเจอผมแน่นะครับ ลงสมัครแน่นอนนะครับ เล่นแน่ๆนะครับ ก็ทั้งหมดทั้งมวลนะครับ ในนี้นะครับ ผมจะต้องศึกษาก่อนนิดหน่อยหนึ่งนะครับ เพราะว่าอันนี้ก็ไม่เคยเล่นเนาะแต่ว่าเดี๋ยวตาหน้าลงสมัครนะครับ ผมซอกคนมาเล่นตัวก่อนนะครับ เจอผมแน่ ผมลงสมัครแน่ท้องถิ่นเจริญแน่นอนนะครับ แล้วเจอกันขอบคุณครับ โอ้เนี่ยเล่นเกมอยู่เล่นเกมอยู่นะของฟิลิปนอร์แมนนะแกได้ยินก็สถาบันจากเยอรมันเนอะของมันดีของมันดีสุดยอดนะครับ กับสถาบันพระปกเกล้านั่นนะเพิ่นแปลงเกมมาฮู้จักก็ local election เดี๋ยวเล่นเผื่อเดี๋ยวเล่นเผื่อม่วนยาวแน่ คืนนี้ยาวแน่